เอาละฮะตอนนี้ก็ได้เลิกนะฮะได้เวลาออกเดินทางลุยกันต่อนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันที่สิบสามนะครับอ่าพฤษ เดี๋ยวนะสิบสามพฤษภาคม <laughs> ลืมลืมวันลืมเดือนกันไปเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปที่นาขั้นบันไดใยแมงมุมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยจะนอนตรงไหนจะอะไรเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันนะแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาใหม่มาให้คิดเรื่อยๆนะฮะก็คือเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งมอเตอร์ไซค์นะฮะการเดินทางไปเกาะ สุราเวสีนะครับที่ ค่อนข้างจะมีปัจจัยบีบรัดพอสมควรทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวปัญหายังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะตอนนี้เราไปว่ากันข้างหน้าต่อเพราะว่าปัญหานี้อีกอีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะถึงจะคิดตกว่าจะต้องทำยังไงดีนะเกี่ยวกับ เวลาเรือที่จะนั่งข้ามไปสุราเวสีนะฮะแต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เราไปลุยกันก่อนดีกว่าฮะ ลุยเดี๋ยวที่นี่ก็ค่อยกลับมาใหม่นะบ๊ายบาย ก็เนี่ยฮะหลังจากขับ ไปได้สักหน่อยนึงนะฮะแล้วก็รถแม่ง <laughs> ยางรั่วอีกแล้วทีนี้เป็นล้อหน้าวิดีโอวิดีโอ <laughs> เนี่ยฮะล้อหน้ารั่วอีกแล้วนะดังฟี่เลยนะฮะแต่ว่าโชคดีเลยร้านพี่คนนี้ไปสักประมาณสองกิโลได้นะก็เลยขับกลับมานะฮะก็ คือยางมันหมดแล้วนะดอกยางมันหมดแล้วนะฮะดูรั่วนะ นะ ก็สรุปนะฮะก็คือต้องไปซื้อยางนอกมาใหม่นะเพราะว่าร้านนี้ไม่มีนะฮะก็เสียไปทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น นะฮะสำหรับค่ายางนอกและยางในนะยางนอก สองแสน ยางในอีก ห้าหมื่น นะฮะ ก็คิดเป็นเงินไทยก็น่าจะเดี๋ยวนะอ่าห้าร้อยประมาณหกร้อยนะฮะหกร้อยกว่าบาท ครับก็โอเคฮะตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใช้เวลาก็เกือบชั่วโมงนะเดี๋ยวต้องไปต่อนะก็เบ็ดเสร็จนะสรุปก็โดนค่ายางนอกยางในนะแล้วก็เบรกนะทั้งหมด สามแสน อ่าทั้งหมด สามแสน นะฮะแล้วก็อ่าเดี๋ยวนะ สามแสนห้าหมื่น นะแล้วก็โดนค่ามอไซค์ที่เขาไปซื้อให้อีก หนึ่งแสน นะซึ่งเขาก็ชาร์จรวมในค่าซ่อมก็เป็น สี่แสนห้าหมื่น นะฮะคิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะก็โอ้หนักทีเดียวนะแต่ว่าก็กับการใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้นะซึ่งเราจะใช้มันอีกไม่กี่วันนะก็ขายแล้วนะฮะกลายเป็นว่า หนึ่งพัน ที่ต้องเสียไปก็ช่วยไม่ได้นะแต่ก็โอเคฮะเอาเป็นว่าอะไรที่มันต้องจ่ายก็ต้องจ่ายนะตามคอนเซปต์เดิมนะเราก็ทำอะไรมันไม่ได้นะตอนแรกเขาจะเรียกอ่ามาสามแสนอ่าเรียกเพิ่มมาอีกอีกแสนหนึ่งคุยไปคุยมาก็ผมก็ลดไปได้แสนหนึ่งอะนะก็ตามนั้นโอเคเดี๋ยวไปต่อแล้วกันนะฮะลุยกันต่อไปอีกไกลตามนี้แล้วฮะ ครับก็เอาละซวยกันก็ซวยกันให้เต็มที่นะวันนี้ <laughs> ออกมาจากร้านป่ายางได้แป๊บนึงนะฝนตกนะเปียกนะไปต่อไม่ได้แล้วบนนี้หนาวด้วยนะแล้วก็เท่าที่ดูนะ คือเนี่ยฮะหมอกลงเยอะมากนะแล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะหยุดง่ายๆนะฮะ ผมเดาว่าคงจะต้องหาที่พักเอาแถวนี้แหละ <laughs> นี่บ้านใครก็ไม่รู้นะแต่ว่าดูแล้วเหมือนไม่มีคนอยู่นะก็เลยแวะมาหลบฝนนิดนึงนะ ก็ เอากันเข้าไปเลย <laughs> โอเคฮะตามนี้ตามนั้นนะการเดินทางบางครั้งมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าฝนมันจะหยุดหรือเปล่านะ แต่ยังไงก็ไม่ต้องห่วงนะคืนนี้มันก็ต้องได้ที่นอนนะฮะ วิดีโอวิดีโอ วิดีโอ แล้วก็ตอนนี้นะฮะก็มาอยู่ ระหว่างทางไปหมู่บ้านนาขั้นบันไดนะคือพยายามขับออกมาหน่อยนึงนะแต่ว่าไปไม่ถึงนะเพราะว่าเนี่ยฝนมันตกนะเนี่ย ฝนมันตกนะก็เลยมาขออนุญาตคุณคนนี้นะฮะเนี่ยฮะหลายๆคนตรงนี้ฮะก็ขอขอกางเต็นท์นะเต็นท์ camping นะ camping อ่าเฮียแถวๆนี้นะก็เขาบอกว่าโอเคนะก็เดี๋ยวไว้นอนตรงนี้หนึ่งคืนนะ thank you นะ thank you นะ โอเคนะก็เอาเป็นว่าสนุกดีเหมือนกันนะการเดินทางก็ได้เจอเรื่องราวอะไรแบบมันๆเงี้ยเดี๋ยวรอให้เด็กๆตรงนั้นเขาเสร็จกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราอ่าไปกางเต็นท์ตรงนั้นดีกว่านะเผื่อได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ข้างล่างแล้วกันเดี๋ยว thank you นะ thank you โอเค เย้ Yeah, it's Komodo Island. I photographer. ก็สนุกดีนะก็เนี่ยเอารูปให้เขาดูนะก็มันดีเหมือนกัน เดี๋ยวกางเต็นท์กางเต็นท์ camping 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 โอเคนะนี่กางกางเต็นท์เสร็จแล้วนะมากันทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยดูดิ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะไอ้ เออตัวน้อยตัวน้อยเอ hello มากันเยอะมากนะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน picture นะ picture โอเคถ่ายรูปก่อนนะ ครับก็อรุณสวัสดิ์นะเช้าของการเดินทางวันที่เจ็ดสิบสี่นะฮะตอนนี้ก็ อากาศเย็นมากนะฮะอยู่บนภูเขานะฮะอยู่บนยอดเขาแล้วก็ลมพัดแรงมากนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะชาวบ้านแถวนี้ก็ตื่นกันแล้วฮะแล้วก็ท้องฟ้าก็สว่างแล้วนะฮะ เราก็ได้เวลานะครับที่จะออกไปเดินทางลุยกันต่อนะเพราะว่าอยู่นานก็เกรงใจเขาด้วยนะอีกอย่างจะได้ทำเวลานะวันนี้จะต้องอาจจะขับไปไกลนะ อีกประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลก็ถึงนะฮะทุ่งนาขั้นบันไดใยแมงมุมนะฮะ หลังจากนั้นก็ขึ้นไปชมวิวแล้วก็เราก็จะรีบไปกันต่อนะไปให้ไกลที่สุดนะฮะเท่าที่ไปได้นะครับแล้วก็รีบเที่ยวรีบจบนะแล้วก็กลับมาลาบวนบาโจต่อ โอเคฮะเก็บของ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Terima kasih นะ Terima kasih บ๊ายบาย บ๊ายบาย ครับตอนนี้นะฮะก็เย็นมากนะฮะแล้วก็หมอกก็ลงจัดมากนะฮะคือเรียกได้ว่าขับอยู่ในกลุ่มเมฆนะฮะเพราะว่าที่นี่สูงมากๆนะฮะ ก็ แต่ก็ใกล้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นดูกันนะฮะ ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อ ดูฮะหมอกลงจัดมาก โอเคฮะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะที่จุดทางขึ้นไปชมไรเทอร์อ่าอ่า Rice Spider นะฮะก็ถามถามชาวบ้านเขามาแบบมั่วๆงงๆเหมือนกันนะโชคดีมีพี่คนหนึ่งนะเขาผ่านมาทางนี้พอดีเขาก็เลยนำมาให้นะแล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมไปหมื่นห้านะฮะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลยนะฮะว่าไปดูกันว่า ข้างบนจะเป็นยังไงบ้าง โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวแล้วนะฮะเนี่ยฮะ Rice Spider นะฮะก็เป็นอะไรที่สวยมากนะฮะแล้วก็มีเครือข่ายใยแมงมุมนะเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะมีหลายอันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมานับดูนะฮะอันนั้นอันที่อันที่หนึ่งนะฮะอันนี้สองนะครับ แล้วนี่ก็สาม อันนู้นไกลๆก็สี่นะฮะ อันนี้ก็ห้า ที่เห็นด้วยสายตาประมาณนี้นะฮะมีอยู่ห้าอันนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่งดงามมากนะแปลกตาทีเดียวนะมีที่นี่ที่เดียวนะถ้าจะดูนะครับเนี่ยฮะ
Bulan tujuh. Kalau ini tidak panen baru. Video.
ครับก็แสงไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะวันนี้ฮะอย่างที่บอกนะหมอกลงเยอะ ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะ ท้องฟ้ายังปิดอยู่เลยฮะ ก็เลย นั่งรออีกสักแป๊บนึงครับ ทานมื้อเช้าไปด้วยก็แครกเกอร์ ง่ายๆนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวตอนเสร็จถ่ายรูปอีกแป๊บนึงเราไปกันต่อดีกว่า ครับตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบห้าแล้วนะฮะเราก็ได้เวลานะฮะออกไป เดินทางต่อนะฮะ เป็นอะไรที่แบบขลุกขลักมากนะเพราะว่าขาก็เจ็บนะไหล่ก็ปวดแต่ว่าโอเคฮะยังไงมันก็ต้องลุยกันต่อนะ จุดหมายต่อไปนะฮะเราก็จะผ่านเมืองที่ใกล้ที่สุดนะฮะลูแตงนะฮะไม่แน่ใจว่าจะมีสัญญาณ จี พี เอส หรือเปล่านะพอจะได้จับทิศทางได้นะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีสัญญาณเลยนะตั้งแต่เช้ามานะฮะแต่ว่าถนนโอเคมันเป็นเส้นเดียวก็เลยไม่ยากนะครับก็ระยะทางเดาๆก็น่าจะกว่าจะถึงที่หมายถัดไปผมว่าวันนี้ไม่น่าจะถึงนะดูแล้วน่าจะสองร้อย สองร้อยกิโลนะฮะสองร้อยกว่าด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปให้ถึงเมืองลูแตงก่อนแล้วกันจากนี่น่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลนะฮะแล้วจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะไปหาข้าวเที่ยงกินที่นู่นด้วยโอเคฮะลุยกันต่อ ครับก็ ตอนนี้มาอยู่ได้ สักเกือบครึ่งทางแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้อะไรเป็นตรงไหนนะเพราะว่ามาเอามั่วๆนะฮะ แต่ว่าตอนนี้หิวแล้วเดี๋ยวแวะกินบักโสดีกว่า นี่จะเป็นครั้งที่สองนะของประเทศอินโดนะที่แวะกินบักโสนะฮะเพราะปกติไม่ค่อยชอบก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ ก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะมีขายกันเกลื่อนเลยนะฮะแต่ก็โอเคเดี๋ยวลองกินดูสักหน่อยไม่รู้กี่บาทนะ แต่ว่าตอนนี้ก็หิวนะครับเราก็มากินอันนี้ฮะอาหารยอดฮิตของคนอินโดนีเซียนะครับก็คือบาโสนั่นเองนะฮะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ คือปกติก็ไม่ค่อยชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะแต่ว่าวันนี้ขอมาลองหน่อยนะฮะนานๆกินทีนะฮะก็เส้นก็จะเป็นสีเหลืองนะมีไข่มาให้ด้วยนะลูกหนึ่งแล้วที่ชอบมากๆก็เนี่ยฮะ เปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะว่าใหญ่มากนะลูกชิ้นเขาจัมโบ้จริงๆฮะ อืมน้ำซุปก็ใช้ได้นะน้ำซุปอร่อยดีน้ำซุปเหมือนแกงจืดบ้านเรานะแล้วอันนี้เขาบอกว่าเติมเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะไอเราก็ชอบเผ็ดนะก็ใส่เข้าไปนะ แต่น้ำแบบปูน้ำซุปแบบเยอะมากนะ เหมือนแกงจืดบ้านเราเลยนะ รสชาติก็ใช้ได้นะครับ เราลองมาชิมกันดูดีกว่า อืม โอ้โหไอ ไอซอสที่ใส่ไปนี่เผ็ดเผ็ดใช้ได้เลยอ่ะ อืม ลูกชิ้นก็นะปักเป้งอ่ะ อืม ใหญ่มากครับ ลูกชิ้นเนื้อนะฮะ ทั้งหมดนี่หมื่นห้านะฮะ หมื่นห้าคิดเป็นเงินไทยประมาณสามสิบสี่บาท ใช้ได้นะรสชาติใช้ได้ อย่าลืมนะฮะมาอินโดนีเซียมาลองชิมดูนะ บัสโส เฮ้กินต่อกินต่อ อร่อยดีทีเดียว ก็ขับมาได้สักพักนะฝนตกนะเกือบจะไม่มีที่หลบนะ เปียกพอสมควรนะนี่ก็เปียก กระเป๋าก็เปียกนะ เปียกแต่ว่าก็โอเคนะยังดีมากอ่า มันไม่น่าจะซึมลงข้างในนะแค่เปียกแค่ข้างนอกนะ ก็ลำบากลำบนพอสมควรนะกับเกาะนี้นะ ครับก็สวัสดีนะฮะ ตอนนี้บอลก็อยู่ที่หมู่บ้าน Traditional Village ของอ่าเมืองหมู่บ้านบีน่าแล้วนะฮะ ก็เดินเข้ามาดุยๆแบบนี้ละ <laughs> เดี๋ยวไปทักทายกับคนหน่อยดีกว่านะ Hello มีคนเยอะด้วยนะ Take a picture นะ ก็เป็นหมู่บ้านอ่า เก่านะฮะอ่าของที่นี่นะฮะเนี่ยฮะ บ้านก็จะแบบเป็นแบบโบราณอยู่เลยนะฮะเขาถึงเรียกว่า traditional นะเป็นแบบประเพณีของเขานะฮะ แต่อย่ามาถามประวัติผมเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Hello <laughs> ไม่เป็นไร คนท้องถิ่นเขาเห็นเราแล้วก็แสดงว่าไม่เป็นไรนะเดินได้ถ่ายได้นะผมก็เดินดุยๆเข้ามาอย่างนี้แหละฮะ ตามป้ายมาเรื่อยๆนะฮะข้างหลังมีภูเขานะสวยแต่ว่า ก้อนเมฆมันบังอยู่ไม่รู้พรุ่งนี้ มันจะหายไปหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้เราเก็บเก็บเก็บก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ครับตอนนี้เราก็มาถึงอีกแห่งหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะจะมีความสวยงามกว่าเมื่อตะกี้นะฮะแต่ไออันแรกเนี่ยจะโดดเด่นอยู่ตรงที่ภูเขาที่อยู่ด้านหลังนะครับเพียงแต่ว่ามันมองไม่เห็นนะฮะวันนี้ฮะแต่ว่าผมตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปนะฮะเพราะว่าต้องจ่าย สองหมื่นห้าพัน นะฮะจริงๆค่าเข้ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าแสงมันก็ไม่สวยนะแล้วไฮไลท์สำหรับตัวผมเองนะฮะก็คือการถ่ายรูปจากจุดตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันจะเห็นมุมสูงซึ่งจะสวยกว่านะฮะไปตรงหมู่บ้านมันอยู่ใกล้ๆมันก็ถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะก็เลยไม่เข้าดีกว่าแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้แสงสวยก็ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะฮะส่วนยังไงก็ดูในคลิปแล้วก็ดูในรูปเอาแล้วกันนะว่า ไอ้ตรงนี้มันหน้าตาเป็นยังไงนะเพราะว่ากับ GoPro มันไกลไปมันมองไม่เห็น สวัสดีครับตอนนี้บอลก็อยู่ที่ห้องนะฮะที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะในเมืองแห่งหนึ่งด้วยนะคือจำชื่อเมืองไม่ได้นะไม่ได้สนใจแต่ว่าเมืองมันอยู่ตรงถนนหลักนะฮะแล้วก็อยู่ทางเข้า หมู่บ้านที่เราเพิ่งไปถ่ายรูปกันมานะฮะก็ออกมาตรงนี้ตามที่ฝรั่งเขาแนะนำนะฮะก็ห้องพักก็ราคาไม่แพงนะฮะหมื่นแสนสี่นะฮะหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณสามร้อยต้นๆนะฮะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เข้าห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ฟรีอาหารเช้าด้วยดูโรงแรมเขาก็ ใหญ่โตอลังการใช้ได้เลยอ่ะ นะฮะแล้วก็ มีฟรีอาหารเช้าด้วยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทานอาหารกันแล้วก็ตอนนี้นะฮะจะประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกไปทานข้าวนะฮะแล้วก็กลับมาที่พักคือจริงๆที่ยอมเสียเงินขนาดนี้นะฮะถึงสามร้อยบาทนะฮะไม่ไม่ใช่อะไรฮะ เพราะว่ามีฟรี Wi-Fi ให้ใช้ ครับ โอเคมีฟรี Wi-Fi ให้ใช้นะฮะแล้วก็อาจจะได้อัปเดตนู่นนี่นั่นเพราะว่าบนเกาะนี้นะฮะไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้นะฮะดังนั้นเดี๋ยวคืนนี้เราตะบี้ตะบันนะฮะพ้นล่วงหน้าไปด้วยนะฮะทำนู่นทำนี่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันต่อโอเคอยู่ละเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ร้านอาหารเลยแล้วกันนะฮะบ๊ายบาย ครับก็ ตอนนี้ออกมากินข้าวนะฮะจริงๆอยากกินไอ้ไก่ย่างนะฮะกับข้าวนะฮะไม่ใช่ไก่ทอดนะแต่เป็นไก่ย่างนะแต่ว่ามันสามหมื่นนะฮะอันนี้หมื่นห้านะก็เลยเราเอาแบบหมื่นห้าดีกว่าถูกกว่านะก็เป็นโซโต้อายำนี่แหละฮะก็เนี่ยเป็นคล้ายๆเกาเหลานะมีเส้นนะมีไข่มีไก่นะฮะก็เป็นเมนูเดิมๆที่เคยกินนะ อืมรสชาติก็ใช้ได้นะขอเติมเผ็ดไปอีกนิดนึงแล้วกันเราชอบกินเผ็ด ก็โอเคฮะคือหมื่นห้าประหยัดไม่ใช่ไหมนะ ไปซื้อขนมอีก แปดพัน นะฮะก็เป็นอ่าสองหมื่นสี่ ไม่ใช่แบบว่า อ่าหมื่นห้ากับแปดพันสองหมื่นสามนะฮะ คือดีกว่าไปเสียสามหมื่นได้กินอย่างเดียวนะ From Thailand.
Oh, Thailand.
Yeah.
เออ How much นะ How much one นะ How much How much เอา one thousand โอเค one one thousand นะ โอเคอันนี้มาเจอขนมอะไรสักอย่างนะ ไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวเราลองมากินกันดูดีกว่า คล้ายๆกับอ่าอะไรนะ ไอ้โทริยากิเลยนะ เนี่ยก็ใส่ใส่ไปนะ แล้วก็ใส่แป้งนะ แล้วก็ม้วนนะพริก อ่า นี่นี่นี่ นี่ น่าน่าเดี๋ยวลองมาชิมกันดูดีกว่านะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะ สวัสดีฮะ กินแหลกแดกเรียบนะ เทปนี้ก็พามาชิมชิลกโกเร่งนะฮะ หรือลูกชิ้นทอดนะ บ้านเขานั่นเองนะครับผม ก็โหดูดิแบบร้อนร้อนควันขโมงโฉงเฉงเลยเว้ยเฮ้ย นะ คือมันเป็นลูกชิ้นนะคล้ายเทริยากินะ อย่างอย่างที่ให้ดูไปเมื่อตะกี้นะฮะ ไม้หนึ่งก็มีสามลูกนะฮะไม้ไม้ละอ่าพัน อืม มันนิ่มนะฮะ แล้วก็ ลูกชิ้นนะห่อด้วยไข่หูแม่งร้อนร้อนร้อน แล้วก็มีน้ำจิ้มไอเนี้ยแดงแดง แดงแดงอะไรสักอย่างนะ ใส่ไปอีก อร่อยดี ใช้ได้เลย this อ่า five thousand ไหน five thousand นะ นี่ห้าพันนะฮะ เนี่ยหมดเนี่ย เมื่อกี้กินไปแล้วไม้หนึ่งอันนี้สี่ไม้ อ่า ไม้ละสามนะ อ่าห้าสิบห้าลูกอ่ะห้าพันห้าพันรูเปีย คิดเป็นเงินไทยก็ เดี๋ยวนะ ประมาณสิบสองบาท อืม เป็นแป้งๆแต่ก็โอเคนะ แต่ว่ามันห่อด้วยไข่ แล้วก็น้ำจิ้มเขาก็ใช้ได้ เยี่ยมเยี่ยม แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า นานเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้ลูกค้าเขาจะไม่เข้าร้าน โอเคฮะ สุดยอดมากฮะนะอ่ากอแรงอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ความจำสั้น แต่พุงฉันเยอะขอกินก่อนแล้วกัน